โรงเรียนวัดหนองมะกอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานี เขต 2 นำเสนอคลิปสั้นที่จะนำเสนอนวัตกรรม และวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อขับเคลื่อนให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา
ข้อมูลสถานศึกษา ที่ตั้ง 71 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองนางนวล อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ระดับชั้นที่เปิดทำการสอน เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมจำนวนทั้งสิ้น 75 คน บริหารงานโดย นายชัยภวัฒน์ นามวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองมะกอก
โรงเรียนวัดหนองมะกอกได้มีการจัดกิจกรรมและบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และมีวินัย ที่นี่เราไม่ได้สอนแค่ให้เด็กอ่านออกเขียนได้ แต่เราสอนให้เด็ก รักชาติ เข้าใจศาสนา เคารพสถาบัน และมีวินัยจากภายใน ด้วยกิจกรรมและการบริหารจัดการที่ทำให้นักเรียนรู้และลงมือทำปฏิบัติจริงในทุกๆวัน เพราะคุณลักษณะดีๆ ไม่ได้ปลูกฝังด้วยคำพูด แต่ต้องผ่านการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทุกเช้านักเรียนจะเข้าแถวเป็นระเบียบเพื่อฝึกระเบียบวินัยตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่โรงเรียน ทุกเช้ากิจกรรมแรกของเราคือกิจกรรมหน้าเสาธง เสียงเพลงชาติไทย คำปฏิญาณและเพลงสรรเสริญพระบารมีดังก้องทั่วสนามโรงเรียน แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองดีของชาติ ธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทย ศรัทธายึดมั่นในศาสนา และเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกๆเช้า โรงเรียนวัดหนองมะกอกของเรายังจัดกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชา วิสาขบูชา หรือวันอาสาฬหบูชา โดยในทุกวันสำคัญทางโรงเรียนจะนำนักเรียนไปเวียนเทียนที่วัดหนองมะกอก เพื่อทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องคุณธรรมจากพระพุทธศาสนา และลงมือทำจิตอาสาเพื่อส่วนรวมอยู่สม่ำเสมอ โรงเรียนวัดหนองมะกอกของเรายังมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ในทุกวันศุกร์ เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักศาสนา และในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา โรงเรียนของเราจะจัดกิจกรรมอย่างสมพระเกียรติ เช่น พิธีถวายพระพรชัยมงคล การตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่อประชาชน อีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยหล่อหลอมวินัยในตนเองให้กับนักเรียนคือกิจกรรมกีฬา นั้นเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญที่สอนเรื่องวินัยได้โดยไม่ต้องใช้คำสั่ง โรงเรียนวัดหนองมะกอกให้ความสำคัญกับกีฬาทั้งในระดับโรงเรียน และในระดับกลุ่มโรงเรียน เช่นการฝึกซ้อมกีฬาสี การแข่งขันกีฬากลุ่ม หรือแม้แต่การออกกำลังกายประจำสัปดาห์ นักเรียนจะได้เรียนรู้การตรงต่อเวลา การอดทนฝึกซ้อม การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการควบคุมอารมณ์ และบทเรียนสุดท้ายที่สอนวินัยและสร้างทักษะชีวิตให้นักเรียนของเรา คือกิจกรรมลูกเสือนั่นเอง ประกอบไปด้วย การเดินแถวฝึกระเบียบ คำปฏิญาณลูกเสือ และการอยู่ร่วมกันล้วนเป็นบทฝึกฝนให้พวกเขาเข้าใจคำว่ามีวินัย เคารพผู้อื่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การเล่น แต่คือการเรียนรู้ผ่านการใช้ทักษะชีวิต และทุกๆ กิจกรรมจิตอาสา ทั้งการเก็บขยะรอบชุมชน ดูแลศาลาวัด หรือช่วยดูแลเพื่อน ล้วนสะท้อนหัวใจของเด็กไทยที่กำลังเติบโตด้วยจิตสำนึกเพื่อส่วนรวม ผลลัพธ์ของการปลูกฝังและเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่แค่รอยยิ้ม แต่คือการที่นักเรียนกล้าพูดคำว่าภูมิใจที่เป็นคนไทย รู้จักหน้าที่ของตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ต้องบอก ฝึกวินัยจนกลายเป็นนิสัย ความรักชาติกลายเป็นแรงบันดาลใจและความศรัทธาในศาสนา กลายเป็นแนวทางของชีวิตต่อไป